อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เอาช้อนตักสิคะ ไม่สน ฉันจะกินของฉันแบบนี้ อ่าฮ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 ่าเอาใส่ปากเลย อ่า นี่คือ กล้วยหอม กล้วยหอม ปิ้ง อืม กล้วยปิ้ง กล้วยหอมปิ้งนะครับ ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะ กล้วยหอมปิ้ง นี่ลูกที่สามแล้วนะครับ ที่แม่เฒ่ากิน กล้วยหอมปิ้ง โรยด้วยน้ำอ้อยนะครับ อร่อยเลย ตัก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  เราตัก นี่ ขั้นตอนการปิ้งของเรานะครับ ไม่ให้โดนควันไฟเลยนะเนี่ย นี่ ปิ้งเตาย่างสเต็กด้วยนะครับ นี่คือกล้วยหอม กล้วยหอมปิ้ง ที่ E-FARM LAMPHUN ของโปรดของแม่เฒ่านะจ๊ะ